สวัสดีครับ ผมกบ Toyota Empire สาขาบางบอนนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น เอ ที แต่งโหลดเปลี่ยนล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองค่อยๆมาดูภายในรถแล้วก็นอกตัวรถกันนะครับ ว่าคันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับผม แล้วก็นี่ครับตรงประตูครับสามารถเปิดปิดนะครับ แทนรีโมทที่เราพกกันอยู่นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็นั่งสบายครับ นะฮะตรงนี้ผมสามารถเซ็นไฟแนนซ์เองได้ด้วยนะครับเอ่อเซ็นเสร็จแล้วเนี่ยอนุมัติภายใน สาม วันทันทีนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ เรามาเริ่มกันทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงไฟหน้านะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับ เอ่อเพื่อเพิ่มสว่างหรือทัศนวิสัยนะครับ ในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน ตรงกันชนหน้าครับ เราตัดเพื่อความสวยงามเป็นแถบสีแดงนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นไฮนะครับผม นะฮะ เอ่อผมจัดทรงรถคันนี้นะครับ โดยการเปลี่ยนล้อแม็กเรียบร้อยนะครับ โหลดลงมานิดนึง นะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ เอาใจสายวัยรุ่นเลยครับผม นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวไฮนะครับ สีรถเป็นสีเทาดำนะครับผม กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว กระจกมองข้างเนี่ยตัดเป็นสีดำนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆลองไปดูนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ เนี่ยครับ กระจก มองข้างนะครับ แล้วก็ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผม นี่ครับ ตัวไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับ ลงวงแหวนนะครับ ตัดเป็นสีแดงนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงาม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปรอบๆรถนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ มีออปชั่นหรืออะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัว เอ ที ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ตัวกลางนะครับ คือตัวรองท็อป ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ส่วนตัวท็อปตัวนี้ครับ ที่ผมกำลัง present ให้ลูกค้าดูอยู่นะครับ อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะ แล้วก็ผมมีโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ดาวน์ศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องมีผู้ค้ำนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะดาวน์นะครับ สเต็ปเริ่มต้นเนี่ยคือดาวน์อยู่ประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ผ่อนนานสุดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ตรงนี้ทางเรามีเงินช่วยเหลือนะครับ ให้ลูกค้าดาวน์ศูนย์บาทได้ทันทีเลยครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกนะครับ มีไฟหรี่ให้ด้วยนะครับ เอ่อ เพื่อเพิ่มความสวยงามครับ ถ้าถามใจผมนะฮะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมพยายามจัดทรงให้ลูกค้านะครับ คือโหลดลงมานิดนึง ใส่ยางให้สวยงามนะครับ อ่า เรามาดูภายในกันครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ตรงแผงมือเปิดเป็นไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม เอ่อ เย็บด้วยด้ายแดงนะครับ ระบบเนี่ยครับเป็นตัวปุ่มกด Push Start นะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถล Start Stop ด้วยนะครับ หน้าจอมี เอ็ม ไอ ดี ให้ด้วยนะครับ แล้วก็บวกเรือนไมล์สวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัย เครื่องเล่นเป็นตัวเครื่องเล่นนะครับ สามารถเอาภาพจากมือถือขึ้นไปบนจอได้เลยนะครับ ระบบเกียร์เป็น ซี วี ที นะฮะ แล้วก็ตัวหน้าจอครับผม อย่างเมื่อกี้ที่ลูกค้าเห็นเนี่ย เราสามารถแชร์ hotspot แชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ครบเลยครับ ไม่ต้องไปแปลงอะไรมาเลยครับผมตัวนี้ เบาะหนังเย็บด้วยด้ายแดงนะครับ ทุกอย่างนะฮะตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายแดง แล้วก็มีรูระบายความร้อนให้ด้วยครับ อ่ามีกล้องหลังด้วยนะฮะ เมื่อกี้บันทึกนะฮะ กล้องหน้าเราก็มีให้เรียบร้อยนะครับ คือสมัยนี้เราต้องมีกล้องเอ่อบันทึกหน้าบันทึกหลัง เผื่อเวลามีอะไรฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถเอามาเปิดดูได้นะฮะ เข็มขัดนิรภัยสามตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ผมเองนะครับ อ่า ด้านหลังครับ สามารถวางเอ่อสัมภาระได้กว้างมากเลยนะครับ วางของได้เยอะนะครับ มีตัวเอ่อที่วางเท้านะครับ ตัวนี้ที่อยู่ในถุงพลาสติกอะครับ เป็นของ Yaris นะครับ เป็นเข้ารูปนะครับผมตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สามนะฮะ ผมถือว่าตัว เอที เนี่ยครับ ประหยัดน้ำมันมากนะ โดยเฉลี่ยแล้ว ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เติมน้ำมันต่ำสุดได้ อี แปดสิบห้า นะครับผม แล้วก็ เอ่อ การดูแลรักษาไม่ยุ่งยากครับ เช็คระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผม ค่าใช้จ่ายก็ถูกมากครับ เวลาเข้าศูนย์ไม่เกิน สองพัน บาทนะฮะ แล้วแต่นะครับ ลูกค้าใช้งาน ยังไงผมฝากด้วยนะครับ กดติดตามนะฮะ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ